เพื่อนๆวันนี้ชวนมาทำกับข้าว ทอดมันปูนาค่ะเพื่อนๆใช้ปูนา15ตัวค่ะจะทำทอดมันให้ลูกสาวกินนะคะมาดูวิธีทำนะคะ เพื่อนๆบางคนไม่เคยทำไม่เคยกินแบบทอดมันอย่างนี้ค่ะ แต่ว่าเราทำกินประจำลูกสาวชอบกินนะคะเพื่อนๆ ตอนแรกก็โขลกปูนาก่อนแล้วเราก็จะกรองเอาแต่น้ำนะคะ เราจะกรองเอาแต่น้ำเนาะเพื่อนๆ มา2ถ้วยนะคะ นี่เดี๋ยวเราจะไปเคี่ยวไฟนะคะ เสร็จแล้วก็ตั้งกระทะนะคะ เราได้น้ำปูนาสองถ้วยค่ะ เราจะเคี่ยวนะคะ เราจะเคี่ยวน้ำปูนาก่อน ระหว่างที่รอเราก็มาตำตะไคร้แล้วก็หอมแดง แล้วก็กระเทียมนะคะ เราไม่กินเผ็ดมากค่ะใช้พริกแค่3เม็ดเพื่อนๆตำก่อนนะคะ นี่เราได้แล้ว ตะไคร้หอมแดงกระเทียมนะคะ นี่พอได้น้ำปูมาเราก็มาเคี่ยวอย่างนี้นะเพื่อนๆเคี่ยวให้น้ำเขางวดออกเลยนะคะแล้วก็เราก็จะเหลือแต่เนื้อปูเนาะเนื้อปูกับมันปูเนาะเสร็จแล้วเราก็จะตักนะคะ อันนี้เราก็จะตักไป ทิ้งพักทิ้งเอาไว้ให้เขาเย็น สักแป๊บหนึ่งแล้วเราค่อยผสมแป้งทอดมันเนาะเพื่อนๆเนาะ จากนั้นเราก็จะทำ เป็นทอดมันเนาะ เราจะทำทอดมันนะคะอันนี้ใส่ เครื่องปรุงลงไปที่เราตำเอาไว้นะคะ ใส่ผงปรุงรส ใส่เกลือก็ได้ใส่น้ำปลาก็ได้ค่ะ แล้วก็ใส่แป้งทอดมันนะคะ ผสมลงไปค่ะ อัตราก็ไม่ได้จำกัดอะไรค่ะแล้วแต่เนื้อปูแล้วแต่น้ำปูเนาะใส่ไข่ด้วยค่ะฟองหนึ่ง แล้วก็ตีให้เข้ากันเลยค่ะ ถ้ายังไม่ข้นปั้นเป็นทอดมันก้อนทอดมันไม่ได้เราก็ใส่แป้งเพิ่มนะคะ อันนี้ยังไม่ข้นนะคะใส่อีกหน่อยนึง ก็คือถ้าไม่ทอดหมดครั้งเดียวก็ใส่ตู้เย็นเอาไว้ทอดวันหลังมาก็ได้นะคะวันหน้า ก็ได้แต่ว่าถ้าเกิดว่าทำเพื่อกินมื้อเดียวก็ไม่ต้องใช้น้ำปูเยอะก็ได้ค่ะ เอาแบบข้นๆเลยเนาะ เพื่อให้ปั้นได้เนาะเพื่อนๆเนาะ ยังไม่ข้นนะคะ ใส่อีก นี่ก็จะได้ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเราไปทอดกันเลย ทอดกันเลยเพื่อนๆนี่ เริ่มเหลืองแล้วนะคะเหลืองเร็วนะแป๊บเดียว นี่ เสร็จแล้วเพื่อนๆหน้าตาน่ากินไหมนี่แหละวิธีทำอาหาร กินประมาณนี้แหละค่ะบ้านเรา ก็มีของธรรมชาติแล้วก็ เราก็มา เปลี่ยนแปลงเมนูเนาะ ทำกินแบบนี้เลยค่ะ เลี้ยงหอยเลี้ยงอะไรไว้เราก็สามารถปรับเปลี่ยนเมนูได้เนาะเพื่อนๆอร่อยนะคะทอดมันปูนา คลิปนี้แค่นี้แหละเพื่อนๆคลิปหน้าก็เจอกันนะคะบ๊ายบาย